พวกผู้ใหญ่มักบอกว่าโรงเรียนเป็นสถานที่ปลอดภัย เป็นสถานที่ที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นสถานที่ที่ไม่มีความรุนแรง แต่สังคมภายนอกต่างหากที่นำมาซึ่งความรุนแรง จริงเหรอ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่องเด็กใหม่ซีซั่นหนึ่งตอนที่เก้าถ้าพร้อมแล้วไปรับชมความสนุกกันได้เลย เปิดฉากมาที่นักเรียนชายคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าโก โกที่นั่งเหม่อลอยไม่ยอมทำงาน เมื่อครูต่อเห็นแบบนั้นก็เลยปาชอล์กใส่เขา รีบๆทำงานให้เสร็จสิ ครูไม่ใช่ว่าจะว่างนะ ครูต้องรีบไปหาลูก ซึ่งโกที่เป็นเด็กนิสัยเสียก็ตอบกลับว่า ครูไม่ว่างก็เรื่องของครู แต่ผมว่าง ครูต่อเลยหยิบแปรงลบกระดานจะมาโยนใส่เขา แต่โกก็ขู่ว่า แอะแอะ ถ้าปามาโดนเนี่ย ผมบอกสมาคมผู้ปกครองนะ ว่าครูทำเนี่ย ครูต่อเลยบอกว่า งั้นก็ตามใจ ไม่ทำก็ไม่ต้องกลับ รวมถึงทุกคนด้วย และในห้องนั้นก็มีนักเรียนหญิงสองคนที่นั่งอยู่ด้วย เธอมีชื่อว่าแก้วกับดวง ทั้งสองก็หันไปบอกให้โก้รีบๆทำ พวกเธอต้องรีบกลับบ้าน โก้ก็เลยจะยอมทำ เพื่อเห็นแก่เพื่อน ข้อแรกเพื่อแก้ว ข้อที่สองเพื่อดวง และข้อสุดท้ายเพื่อลูกของครูแล้วกัน จากนั้นแตงลูกสาวของครูต่อก็เดินเข้ามา และได้มาขอพ่อเล่นเกม โกเลยบอกว่าลูกครูมาแล้ว กูก็ไม่จำเป็นต้องทำข้อสุดท้าย ลูกครูจะได้เล่นเกมนานๆ ระหว่างที่ครูต่อกำลังจะเดินไปต่อว่าโก้ จู่ๆก็มีนักเรียนกลุ่มหนึ่ง วิ่งหนีอะไรบางอย่างเข้ามาในห้อง ด้วยสีหน้าที่หวาดกลัว พวกเขาได้บอกให้รีบปิดประตู มันมาแล้ว ระหว่างที่กำลังจะปิดประตู แนนโนะก็โผล่มาจับประตูเอาไว้ แล้วก็เดินเข้ามาในห้องครูสงสัยเลยถามไปว่านี่มันอะไรกันเกิดอะไรขึ้น นักเรียนชายที่ชื่อว่าเสือก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันครับ ได้ยินมาว่ามีนักโทษแหกคุกหลุดออกมา แล้วมาไล่แทงคน โกเลยถามเสือว่าจริงหรอ บุงก็เลยยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง เธอเห็นกับตาเลย ครูเลยบอกให้นักเรียนทุกคนใจเย็นๆ เอาโต๊ะเก้าอี้ไปปิดทางเข้าก่อน แล้วทำให้ทุกอย่างมันเบาๆ เดี๋ยวมันจะได้ยิน ทุกคนก็รีบช่วยกันยกโต๊ะเก้าอี้มาดันที่ประตูเอาไว้จากนั้นครูก็ให้ทุกคนมารวมตัวกัน แล้วอยู่กันให้เงียบที่สุดคนร้ายจะได้ไม่รู้ว่าเราอยู่ที่นี่ ทุกคนก็รีบทำตามแต่โดยดี จู่ๆโกก็ถามขึ้นมาว่า แล้วการบ้านต้องทำอยู่ปะครับครู แก้วกับดวงที่ได้ยินแบบนั้นก็ต่อว่าโก้ไป ไอ้โก้มันใช่เรื่องที่อยากจะมารู้ตอนนี้ไหมเนี่ย เดี๋ยวคนร้ายได้ยิน มันก็เข้ามาฆ่าพวกเราหมดหรอก โกเลยสวนกลับไปว่าพวกมึงบ้ากันปะ มึงเชื่อคำพูดจากปากไอ้สองคนนั้นหรอบุงก็เลยบอกว่าถ้าแกไม่เชื่อก็ลองออกไปดูเองเลย ขณะที่โก้กำลังจะออกไป ก็ได้มีประกาศจากทางโรงเรียนว่า ตอนนี้ทางโรงเรียนได้เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น เนื่องจากมีฆาตกรโรคจิตหลุดออกมาจากเรือนจำ คนร้ายปลอมตัวเป็นนักเรียน ตอนนี้ทำร้ายนักเรียนไปสามคนแล้ว ขอให้ทุกคนอยู่อย่างสงบและรวมกลุ่มเอาไว้ จนกว่า พูดยังไม่ทันจบเสียงประกาศก็ถูกตัดไปโกที่รู้สึกกลัวก็รีบกลับลงมานั่งที่พื้นเมื่อทุกคนได้ยินประกาศจากทางโรงเรียนก็ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อติดต่อให้คนอื่นมาช่วยแต่ก็ไม่มีใครติดต่อได้เพราะในโรงเรียนนี้มันอับสัญญาณมีเพียงแนนโนที่สามารถใช้โทรศัพท์ได้เธอเลยบอกว่ามีข่าวเกี่ยวกับฆาตกรด้วยแนนโนเลยอ่านให้ทุกคนฟังและยังมีรูปของคนร้ายด้วยซึ่งมันกำลังโหลดอยู่ด้วยความที่สัญญาณไม่ค่อยมีเลยทำให้เห็นแค่ครึ่งรูปจู่ๆก็มีคนส่งข่าวมาบอกว่าตอนนี้ฆาตกรอยู่ที่ตึกหนึ่งและมันกำลังจะไปที่ตึกสี่แตงตกใจมากนี่มันตึกที่เราอยู่นี่คะพ่อขณะที่ทุกคนกำลังหาทางขอความช่วยเหลืออยู่ก็ได้มีเสียงคนวิ่งผ่านมาทางนี้แตงก็ส่งเสียงร้องออกมาด้วยความกลัวก็โดนโก้ต่อว่าให้เงียบๆหน่อยเดี๋ยวก็โดนจับได้หรอกจากนั้นเสียงฝีเท้าก็เงียบไปทุกคนก็รู้สึกโล่งใจแนนโนก็พูดขึ้นว่าเงียบก่อนแนนโนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอะไม่ทันไรก็มีเสียงคนมาเคาะประตูขอความช่วยเหลือแก้วที่ได้ยินแบบนั้นเลยจะวิ่งไปเปิดประตูให้แต่ครูต่อก็เข้ามาขัดขวางไว้เพื่อความปลอดภัยของทุกคนไม่รู้ว่าข้างนอกเป็นฆาตกรหรือเปล่าครูไม่ให้เปิดเด็ดขาดโกเลยบอกว่าแล้วถ้าข้างนอกมันไม่ใช่ฆาตกรครูจะปล่อยให้พวกเขาตายหรอเป็นครูภาษาอะไรวะครูต่อก็พูดขึ้นว่าถ้าหน้าที่ของพ่อคือต้องปกป้องลูกครูก็ต้องปกป้องลูกของครูขณะที่ทั้งสองกำลังยืนทะเลาะกันอยู่แนนโนที่ก้มลงไปดูที่พื้นก็พูดขึ้นว่าไม่ต้องเถียงกันแล้วแหละคนข้างนอกเขาตายไปแล้วทุกคนเลยก้มลงไปดูตามก็ได้เห็นว่ามีศพนอนอยู่หน้าห้องโกโมโหมากเลยต่อว่าครูไปว่าพอครูเขาเลยตายครูเป็นฆาตกรครูก็สวนกลับว่ากูช่วยพวกมึงต่างหากถ้าปล่อยให้มันเข้ามานะพวกมึงก็จะตายกันหมดที่ครูทำเนี่ยเขาเรียกว่าเสียส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่ต่างหากโกก็เลยบอกว่าคอยดูนะถ้ากูออกไปได้เมื่อไหร่กูจะบอกกับทุกคนว่าครูเป็นคนปล่อยให้เด็กตายดูดิว่าจะมีใครเคารพอยู่อีกไหมและสถานการณ์ในตอนนี้ทุกคนต่างก็โทษความผิดให้กันไปมาครูต่อเลยวิ่งไปหาแตงและให้แตงสวดมนต์ภาวนาขอให้รอดโกที่เห็นแบบนั้นก็ได้ต่อว่าครูอย่างไม่หยุดหย่อนจนครูทนไม่ไหวชกหน้าโกไปหนึ่งทีแล้วทั้งสองก็ทะเลาะกันอีกครั้ง จู่ๆเสียงคัตเตอร์ก็ดังขึ้นแนนโนที่ถือคัตเตอร์อยู่ในมือก็พูดขึ้นว่าเรามาหาอาวุธป้องกันตัวกันดีกว่าไหมเผื่อว่าฆาตกรมันบุกเข้ามาทุกคนก็เห็นด้วยเลยรีบช่วยกันหาของที่สามารถเอามาใช้ป้องกันตัวได้ทุกคนหาของเพื่อป้องกันตัวได้หมด มีแต่โก้ที่ยังหาอะไรไม่ได้เลยสาที่เห็นฟุตเหล็กก็เลยยื่นให้กับโก้เมื่อเสือเห็นแบบนั้นเขาก็มองด้วยความสงสัย ตัดภาพมาในตอนดึกที่ทุกคนดูเหมือนจะอ่อนเพลียเนื่องจากพวกเขาไม่ได้กินข้าวหรือน้ำเลยแตงก็บอกกับพ่อว่าพ่อคะหนูหิวครูต่อเลยถามกับนักเรียนทุกคนว่าใครมีอะไรให้ลูกครูกินไหมน้ำก็ได้สาที่ทำท่าทางจะหยิบของในกระเป๋าแต่เสือนั้นก็ห้ามเอาไว้เสือบอกกับครูว่าไม่มีครับแต่ครูก็ไม่เชื่อเลยขอตรวจกระเป๋าเมื่อตรวจดูก็ไม่เจออะไรในกระเป๋าเลยเสือเลยสงสัยว่าขวดน้ำในกระเป๋าของเขาหายไปไหน จู่ๆโกก็ทิ้งขวดน้ำลงไปกับพื้นเสือเลยหันไปถามว่ามึงแอบกินน้ำกูหรอกูจะเก็บไว้ให้แฟนกูกินโกก็เลยสวนกลับว่ากูกินที่ไหนอ่ะก็มึงบอกไม่มีน้ำหรือมึงจะบอกว่ามึงหลอกเด็กแต่เก็บไว้ให้แฟนตัวเองกินมึงนี่เป็นผู้ใหญ่ภาษาอะไรวะเวลาผ่านไปทุกอย่างก็เงียบไปหมดทุกคนก็สงสัยว่าฆาตกรมันไปแล้วหรือยังแนนโนก็พูดขึ้นว่าถ้ามันยังอยู่ทุกคนก็คงตายกันหมดโกเลยบอกว่านี่คงเป็นโอกาสเดียวที่เราจะหนีไปก็ได้ก่อนที่มันจะกลับมาทุกคนก็ออกความเห็นให้โกนั้นเป็นคนออกไปและไปตามให้คนอื่นมาช่วยโกก็ไม่ยอมทำไมต้องให้กูไปคนเดียวด้วยแทนที่จะไปกันทั้งหมดเวลามีอะไรจะได้ช่วยกันดวงเลยบอกว่ามึงสมควรที่จะออกไปที่สุดแล้วเพราะมึงเลยทำให้พวกกูรวมถึงครูต่อไม่ได้กลับบ้านแล้วต้องมาติดอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ด้วยโกเลยสวนกลับว่าเฮ้ยทำไมไม่โทษครูก็ครูเป็นคนลงโทษพวกเราอะครูต่อก็เลยบอกว่าครูทำหน้าที่ครูแต่เธอไม่ทำหน้าที่ของเธอโกที่น้อยใจก็บอกว่าเออดีโทษกูให้หมดไอคนที่เข้ามาใหม่ก็โทษกูด้วยดิสาก็รีบตอบมาว่าเราไม่โทษโก้หรอกครูต่อเลยเปิดโหวตว่าใครจะให้โก้ออกไปทุกคนก็ยกมือกันหมดมีแต่สาที่ไม่ยอมยกมือเสือเลยหันไปบอกสาว่าทำไมไม่ยกมืออ่ะหลายทีแล้วนะที่เธอพยายามปกป้องมันอ่ะมีอะไรหรือเปล่าสาก็ปฏิเสธแต่เสือก็ไม่เชื่อสาก็เลยบอกว่าถ้าไม่สบายใจเราโหวตให้ก็ได้โกที่ได้ยินแบบนั้นก็โมโหมากเลยบอกว่าอย่างนี้แม่งบีบกูชัดๆแล้วคิดหรอว่าถ้ากูรอดออกไปได้กูจะตามคนมาช่วยพวกมึงแนนโนที่นั่งฟังอยู่ก็เห็นด้วยถ้าแนนโนโดนอย่างโก้ก็คงไม่ตามให้ใครมาช่วยเหมือนกันแก้วสงสัยเลยถามแนนโนว่าเธอเป็นใครทำไมไม่คุ้นหน้าเลยแนนโนก็เลยแนะนำตัวกับทุกคนสวัสดีแนนโนนะเป็นเด็กใหม่อ่ะเพิ่งย้ายมาเรียนวันแรกก็ซวยเลยแก้วเลยบอกว่าเอางี้ไหมถ้าเธอเห็นใจโก้ก็ออกไปเป็นเพื่อนมันสิแนนโนก็บอกว่าได้นะแต่เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมจะต้องตามให้คนมาช่วยพวกเธอด้วยเสือก็เลยเอาเด็กมาอ้างแนนโนเลยสวนกลับว่าคนที่โกหกเด็กเรื่องน้ำยังมีหน้ามาขอให้เห็นใจเด็กทั้งที่ตัวเองก็ไม่เห็นเนี่ยนะโกเลยถามว่าคนที่สมควรไปและคิดว่าจะกลับมาช่วยพวกเราได้มากที่สุดก็ต้องเป็นครูต่อหรือเปล่าเพราะยังไงครูต่อก็ต้องกลับมาช่วยลูกของครูครูก็ปฏิเสธยังไงครูก็ไม่ออกถ้าครูออกไปลูกครูก็ต้องไปด้วยเสือเลยถามครูไปว่าทำไมอ่ะครูก็มีคัตเตอร์นี่ครูก็ตอบกลับว่าเธอก็มีทำไมไม่ให้เสือออกไปโกก็เลยบอกครูก็พูดมีเหตุผลยังไงเสือมันก็ต้องกลับมาช่วยสาเสือก็ปฏิเสธบอกว่าเขาจะอยู่กับสาโกก็เริ่มผ่านไปที่คนอื่นแต่คนอื่นก็หาข้ออ้างมาพอไม่อยากออกไปครูต่อเลยบอกว่าแต่ผลโหวตก็ยังคงเป็นโกถ้าโกออกไปแล้วตามคนมาช่วยได้เขาจะช่วยไม่ให้โก้ซ้ำชั้นโกที่เห็นว่าข้อเสนอนี้มันน่าจะเป็นผลดีต่อเขาเขาเลยยอมที่จะออกไป ระหว่างที่โก้กำลังจะเปิดประตูออกไปเขาก็รู้สึกกลัวและรีบเข้ามาโก้บอกว่าศพที่อยู่หน้าห้องนั้นมันหายไปทุกคนต่างพากันตกใจโก้เลยคิดว่าฆาตกรมันต้องกลับมาลากศพไปแน่ๆมัวแต่ด่ากันป่านนี้มันรู้แล้วมั้งว่าเราอยู่ในนี้ใครจะไปก็ไปแต่กูไม่ไปผ่านไปสักพักโก้ที่นั่งคุ้นคิดอยู่นานแล้วเขาก็พูดขึ้นว่าถ้าเสียงมันเงียบไปสักสิบห้านาทีเดี๋ยวกูออกไปก็ได้ทุกคนก็ได้แต่นั่งรอเวลาและเวลาก็ได้ผ่านไปสิบห้านาทีโกก็ลุกขึ้นมาและบอกว่าใครก็ได้เปิดประตูให้หน่อยแก้วเลยอาสาที่จะเปิดประตูให้ทันใดนั้นเองเมื่อแก้วเปิดประตูออกโกก็ผลักแก้วออกไปแล้วรีบล็อกห้องทันทีแก้วที่อยู่นอกห้องก็ร้องให้เปิดประตูหน่อยแต่ก็ไม่มีใครเปิดแล้วแก้วก็ได้วิ่งหนีไป จู่ๆแก้วก็ได้วิดีโอคอลมาหาบุ้งแก้วบอกว่าในโรงเรียนมันทั้งมืดแล้วก็เงียบมากแล้วแก้วก็เหมือนจะเห็นคนเข้าเลยรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือเพื่อนๆก็เป็นห่วงกลัวว่าจะเป็นฆาตกรอยู่ๆแก้วก็วิ่งหนีอะไรบางอย่างอย่างสุดชีวิตแล้วโทรศัพท์ของแก้วก็ตกลงพื้นทำให้เพื่อนๆสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับแก้วครูต่อเลยเสนอว่าต้องมีใครสักคนออกไปตามหาแก้วและคนที่สมควรที่สุดมันก็คือโก้ทุกคนก็เห็นด้วยสาที่กำลังจะพูดว่าเธอไม่เห็นด้วยก็ถูกเสือห้ามเอาไว้เมื่อโก้เห็นแบบนั้นก็เลยยอมออกไปจากห้องหลังจากที่โก้ออกไปทุกคนก็ได้มาคุยกันว่าโก้จะไปช่วยแก้วจริงไหมสาเลยบอกว่าโก้ต้องไปช่วยอยู่แล้วแหละเขาไม่ได้เป็นคนที่แย่ขนาดนั้นเสือที่รู้สึกเคืองๆก็หันมาบอกว่ามันหลายทีแล้วนะสาเธอยังลืมมันไม่ได้ใช่ไหมโก้กับสานั้นเคยเป็นแฟนกันมาก่อนสาก็บอกอีกว่าไม่ใช่เราแค่ไม่อยากให้ใครเข้าใจมันผิดถ้าไม่เชื่อก็ลองโทรหาโก้ดูสิบุงก็ลองโทรแต่โก้ก็ตัดสายสาเลยโทรไปเองเมื่อโก้รับสายโก้ก็บอกว่าเรามาหาแล้วแต่ก็ไม่เจอแก้วเลยสาเลยบอกให้โก้ไปตามคนมาช่วยได้ไหมถือว่าเราขอนะโก้ช่วยเราได้ไหมโก้ก็ยอมตกลงเสือที่ได้ยินแบบนั้นก็แสดงสีหน้าที่น้อยใจออกมาก่อนที่จะขอตัวไปเข้าห้องน้ำสาก็ได้ห้ามเอาไว้แต่เสือก็ไม่ยอมฟังหลังจากที่เสือออกไปแนนโนะก็ได้พูดกับครูต่อว่าถ้าพวกเรารอดไปได้คงจะมีการสอบสวนเรื่องที่เด็กหน้าห้องตายครูเลยบอกว่าครูทำเพื่อช่วยทุกคนทุกคนก็รู้แนนโนะเลยสวนกลับว่าทุกคนอาจจะรู้แล้วถ้าโกที่เป็นคนออกไปตามให้คนมาช่วยได้สำเร็จโกก็จะกลายเป็นฮีโร่แล้วสิ่งที่เขาพูดก็จะดูน่าเชื่อถือมากกว่าครูและทุกคนครูคิดว่าแตงอยากจะมีพ่อแบบไหนหรอคะพ่อที่ดูแลทุกคนให้ปลอดภัยแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นฆาตกรหรือพ่อที่เป็นฮีโร่พอช่วยทุกคนได้ไว้สำเร็จคำพูดของแนนโนะทำให้ครูต่อคิดอะไรได้บางอย่างเขาเลยตัดสินใจที่จะออกไป จากนั้นหลังจากที่ครูต่อออกไปในห้องก็เหลือเพียงแค่สาวๆสี่คนกับเด็กอีกหนึ่งคนดวงเลยถามแนนโนว่าเธอจะพูดแบบนั้นทำไมทีนี้ก็เหลือแต่พวกเราที่เป็นผู้หญิงนะเว้ยไม่รู้หรอว่ามันน่ากลัวขนาดไหนอะแนนโนเลยถามกลับว่าน่ากลัวขนาดไหนอะแล้วเธอก็ยิ้มมุมปากพร้อมกับหัวเราะคิกคักเบาๆบุงที่นึกขึ้นได้เลยพูดกับทุกคนว่าแกจำได้ไหมที่มันเปิดรูปฆาตกรให้เราดูอะทรงผมเหมือนกับยายนี่เป๊ะเลยดวงก็เลยบอกว่าเออแล้วมันก็หลอกล่อผู้ชายออกไปหมดแล้วซะด้วยจู่ๆแนนโนก็หัวเราะเสียงดังออกมาด้วยความสะใจทำให้ทุกคนต่างกลัวกันไปหมดแล้วโทษแนนโนว่าเป็นฆาตกรแนนโนเลยบอกว่าแนนโนจะเป็นฆาตกรได้ไงทั้งๆที่แนนโนเองก็อยู่ที่นี่กับพวกเธอตอนที่ฆาตกรเริ่มฆ่าแตงก็บอกว่าใช่ค่ะพี่เขายังอยู่กับพวกเราตอนที่ข้างนอกไล่แทงกันนี่คะแนนโนก็ชมน้องแตงว่าฉลาดกว่าทั้งสามคนอีกจู่ๆเสียงโก้ก็ดังขึ้นสาเลยพยายามที่จะไปช่วยโก้ทุกคนก็ห้ามเอาไว้แตงก็เลยพูดขึ้นว่าหนูเองก็อยากออกไปหาพ่อเหมือนกันบุงก็ขอตัวไปด้วยดวงที่ใจหนึ่งก็ไม่อยากออกไปแต่อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากอยู่กับแนนโนก็ลังเลอยู่แนนโนก็พูดขึ้นว่าแนนโนก็จะไปเหมือนกันไปหลายๆคนดีจะตายเผื่อเกิดอะไรขึ้นจะได้มีคนเป็นเหยื่อล่อให้แนนโนหนีออกจากโรงเรียนทันแนนโนก็พูดต่ออีกว่าน้องแตงคะพร้อมที่จะเป็นเหยื่อล่อให้พวกพี่ๆเขาแล้วหรือยังบุงก็บอกว่าพูดบ้าอะไรใครเขาคิดอย่างนั้นกันแนนโนก็เลยสวนกลับว่าอ้อหรอขอโทษทีนะหลังจากที่ทุกคนออกจากห้องพวกเธอก็ได้ยืนหันหลังให้กันช่วยกันดูว่าฆาตกรจะมาทางไหนจากนั้นแตงเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู จี พี เอส ที่ติดตามพ่อของเธอสาก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบุงก็บอกว่ากดหาโก้สิถ้าเกิดว่าโก้อยู่กับฆาตกรเราจะได้รู้ว่ามันอยู่ไหนแล้วหนีห่างออกจากมันสาที่เห็นแบบนั้นก็เลยหลอกให้ทุกคนจะพาไปยังที่ที่โก้อยู่แต่ดวงก็เห็นเข้าซะก่อนเลยรีบแย่งโทรศัพท์มาแต่สาก็ปัดโทรศัพท์ของดวงตกท่อไปสาโมโหมากเลยบอกว่าพวกมึงนี่มันพวกเห็นแก่ตัวจะเอาแต่ตัวเองรอดจากนั้นสาก็เลยเดินออกมาคนเดียวจู่ๆแก้วก็วิ่งเข้ามากอดสาและบอกว่ามึงช่วยด้วยไอโก้มันจากนั้นทุกคนก็ไปหาโก้และได้เห็นว่าโก้นั้นเสียชีวิตแล้วทุกคนต่างพากันกรีดร้องด้วยความตกใจ จู่ๆทั้งครูต่อและเสือก็ได้วิ่งออกมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆทีวีในโรงเรียนก็เปิดช่องข่าวขึ้นเป็นข่าวที่ฆาตกรโรคจิตได้หลุดออกมาจากเรือนจำและได้บุกมาที่โรงเรียนนักโทษหญิงรายนั้นได้ทำร้ายนักเรียนสามรายก่อนต่อสู้และหลบหนีจนตกตึกและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุตำรวจได้จัดการเรื่องนี้สำเร็จตั้งแต่ค่ำวันนี้แล้วเมื่อครูต่อได้ยินแบบนั้นเขาก็สงสัยว่ามันเป็นไปได้ยังไงก็มีศพนักเรียนนอนตายอยู่หน้าห้องของพวกเราคนหนึ่งไม่ใช่หรอจู่ๆนักเรียนสาวคนนั้นที่ทุกคนคิดว่าตายแล้วก็เดินออกมาแก้วเลยถามว่าเธอยังไม่ตายหรอเธอคนนั้นก็ตอบว่าพอดีฉันเป็นหอบอะเวลาตกใจมากๆฉันจะสลบลงไปพอพูดจบแนโนะก็พูดขึ้นว่าเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นใครกันน้าที่เป็นคนฆ่าโก้เสือก็ออกจะหึงสาซะขนาดนั้นส่วนครูต่อก็อาจจะกลัวว่าเสือจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับคนอื่นหรืออาจจะเป็นแก้วที่โกรธเพราะถูกโก้ผลักออกมาจากห้องจะว่าไปถ้าไม่ได้น้องแตงเนี่ยพวกเธอสามคนก็คงจะรุมฆ่าแนนโนตายไปแล้วมั้งเนี่ยแต่ก็ช่างเถอะยังไงก็อย่าลืมคิดล่ะว่าจะทำยังไงกับศพโก้แล้วแนนโนก็ได้ชวนแตงไปหาโทรศัพท์ของดวงที่ตกอยู่ในท่อจากนั้นแนนโนก็ได้พาแตงมาที่ท่อเพื่อหยิบโทรศัพท์เครื่องสำคัญแตงสงสัยเลยถามว่ามันสำคัญยังไงหรอคะมันก็ไม่ใช่ของพี่ด้วยซ้ำระหว่างที่แตงกำลังหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแนนโนก็พูดต่ออีกว่ามันเป็นโทรศัพท์ที่บันทึกเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ในห้องมันจะเป็นหลักฐานสำคัญที่ใช้สอบสวนเรื่องการตายของโก้รวมถึงพวกที่ปล่อยให้คนอื่นตายเหมือนกับพ่อของน้องแตงยังไงล่ะเป็นยังไงเก็บได้ไหมคะแตงที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เมื่อได้ยินแบบนั้นก็รีบวางโทรศัพท์ลงและบอกว่าไม่ได้ค่ะพี่แนนโนะหนูหยิบไม่ถึงแนนโนะเมื่อได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะเสียงดังออกมาด้วยความสะใจทำให้แตงรีบเดินหนีออกมา และหนังก็ตัดจบไปเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวของเด็กใหม่ซีซั่นหนึ่งตอนที่เก้านี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะแล้วเจอกันในตอนหน้ากับตอนที่มีชื่อว่าขอบคุณค่ะคุณครู